สวัสดีค่ะแพรวอีซูซุลำปางค่ะวันนี้นะคะแพรวอยู่กับพี่น้องครอบครัวแพรวอีซูซุนะเรามาทำความรู้จักกับเขากันนะคะว่าเขาอาชีพอะไรชื่ออะไรนะคะทำงานที่ไหนและใช้รถอะไรอยู่นะคะโอเคเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยเอาน้องผู้หญิงก่อน
จ้าสวัสดีค่ะลุงนภาหาชนะค่ะ อายุ32ปีอาชีพแม่บ้านค่ะ
ตอนนี้อาชีพแม่บ้านนะคะเอาน้องผู้ชาย
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายบดีสิงหเวชอายุ 34 ปี อาชีพทำงานอิสระครับ
นี่คนละมาคนละอาชีพเลยนะวันนี้นะคะเอาตัวเองเป็นคนที่ไหน
เป็นคนบ้านแม่ทานอำเภอแม่ทะ
คนนี้เป็นคน
กำแพงเพชรครับ
นี่เป็นคนต่างจังหวัดนะคะเนี่ยมาใช้รถบ้านเราเนี่ยใช้รถอีซูซุเนี่ยนะคะจริงๆแล้วก็คือแฟนเขาอยู่ลำปางค่ะ
เนี่ย จ้ะ
ไม่ใช่เพราะอีซูซุหรอกที่มาใช้ที่นี่เพราะว่าแฟนเขาอยู่ที่ลำปาง <laughs> โอเคนะคะทีนี้นะพี่อยากจะถามนิดนึงว่าทำไมถึงเลือกใช้รถอีซูซุทำไมถึงซื้ออีซูซุอ่ะ
ชอบเครื่องชอบสีชอบรูปทรง
เอาชอบอะไรของ X Series เห็นเลือก E Series ว่าประมาณว่าทักเข้ามาปุ๊บก็
รูปทรง
X Series เลยอย่างเงี้ย
รูปทรง
รูปทรง roll bar
จ้ะ
roll bar แล้วคนนี้ล่ะ
นี่ชอบรถตลาดครับ
อ๋อ
รถติดตลาด ไม่ตกรุ่น
เห็นว่าเป็นรถตลาดอันนี้ชอบเพราะว่ารูปลักษณ์
ชอบรูปลักษณ์มันสวย X Series
คือได้ปรึกษากันไหมว่าเฮ้ยเราจะเอารถยี่ห้อไหนดีอะไรพวกนี้หรือว่าทั้งสองคนก็ตั้งใจจะเป็นอีซูซุอยู่แล้ว
ปรึกษาอยู่จ้ะ
ปรึกษาอยู่มียี่ห้ออื่นในใจไหม
ปรึกษากันอยู่ ตอนแรกก็จะเอาเชฟแต่รูปทรงพอดีมาเจออีซูซูมันสวยอีซูซูนี่แหละจ้ะพอได้ทดลองนั่งทดลองดูมาแล้ว ของญาติมาแล้วสวยดี
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เสียงมันก็แน่นดีคือชอบทุกอย่างที่เป็นของอีซูซูอะจ้ะ
<laughs> ชอบทุกอย่างขอบคุณมากเลยค่ะ
จริง
แล้วคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยไหมชอบด้วยไหมชอบอีซูอะไรไหมหรือว่าแค่เราสองคนชอบคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้นั่น
ก็เป็นพ่อแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็แล้วแต่ลูกแต่ลูกชอบอะไรแม่ก็ชอบอันนั้นพ่อแม่ไม่ได้ว่าอะไร แกก็ตามใจลูกว่า
อ๋อชอบอีซูกันอยู่แล้วนะคะ
จะชอบ
แล้วทีนี้ขับออกไปนะคะวันที่18นะคะนี่เพิ่งรับรถออกไปนะขับแล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะบอกความรู้สึกเนี่ย
นิ่มดีครับ ติดตีน
ประมาณไหนนะ ลองอธิบายสิ
มันเหยียบขึ้นดีครับ
ไอ้รถของเราเป็นเครื่อง1,900คำว่า
นั่ง
ครับ
เหยียบขึ้นดีหมายความว่าพอเหยียบแล้วมันพุ่งมันอะไรพวกนี้ไหม
มันพุ่งครับ มันพุ่งครับ
มันแรงไหมคิดว่ามันแรงไหมเพราะว่าลูกค้าหลายๆคนอ่ะบอกว่าเฮ้ยรถเครื่อง1,900เนี่ยมันจะแรงเหรอมันอยู่ในรถกระบะตัวใหญ่นะมันจะแรงไหมมันจะไปไหนได้เหมือนเครื่อง2,500ไหมตัวเองมีความคิดเห็นว่ายังไงขับแล้ว
ไปได้ครับ แต่ผมจะใช้ที2,500ประหยัดน้ำมันนะครับ
แต่ที่แน่ๆก็คือในใจเป็นอีซูซุอยู่แล้วแต่ไหนแต่ไรไม่ว่าจะเป็นรูปร่างรูปลักษณ์ของมันนะคะแล้วก็ความประหยัดน้ำมันแล้วก็เป็นรถ
ค่ะใช่
ครับ
ตลาดก็เลยเลือกอีซูซุ
ครับ
ที่เลือกพี่เนี่ยไปเจอพี่ได้ยังไงเจอทางไหนอ่ะว่ามา
เจอ ยังใน Facebook มีคนแชร์เข้ามาเมื่อ2 ปีที่แล้ว
ว้าว
ติดตามมาตั้งแต่อยู่เกาหลีมีคนแชร์เข้ามาแล้วเขาก็พูดต่อว่าอีซูซุตัวนี้ตัวนี้เราก็ติดตามมาติดตามมา ติดตามมาตลอดเผื่อพอดีเลยกลับบ้านมา สนใจจะออกอยู่แล้ว
จ้าจ้า
ติดต่อมาทางพี่เลย
อืมก็คือรู้จักกันก่อนหน้านั้นแล้วเนอะ
จะรู้จักกันก่อนหน้านั้นแล้วแต่ <laughs> ตอนนั้นยังไม่ได้เนี่ยแค่ถามมาเฉยๆว่าเป็นแบบไหนยังไง
อืมอืม
ใจก็ยังกลัวอยู่ว่าเซลล์เขาจะตอบเราไหมว่าเราถามดูเฉยๆก็กลัวว่าเซลล์เขาเราก็ไม่รู้เนาะว่าเซลล์เขาจะตอบเรามา
เออ
เหมือนที่เราถามไหมหรือว่ายังไงเขาจะว่าเราไหมว่าเราถามดูเฉยๆก็เลยลอง
เออ
ศึกษามาเรื่อยๆจ้ะ
อืมอืม
ศึกษาติดตามพี่มาเรื่อยๆ
อืมแล้วทีนี้เหตุผลที่เลือกพี่เพราะอะไรมีในใจว่าทำไมถึงเลือกว่าต้องเซลล์คนนี้แหละที่ฉันจะเลือกให้มาดูแลเนี่ยอ่ะ
ก็ชอบความประทับใจที่พี่บริการลูกค้า
อ๋อชอบบริการประมาณไหนแบบไหนที่เห็นว่าเอ้ยชอบอันนี้
จ้ะ ก็ เห็นครั้งแรกก็ชอบก็มันเข้าตายังไงไม่รู้ก็บอกไม่ถูก ก็เข้าตาว่าชอบพี่คนนี้ก็
อืม
เห็นหน้าพี่ก็ชอบไงชอบในการพี่บริการลูกค้าคือว่าชอบอะจ้ะ
อืม ถูกชะตาไหม
ถูกชะตาคนจะพูดว่าถูกชะตาหรือเปล่า
เออเออ เออ
ตั้งแต่ที่ว่า 2-3 ปีก่อนที่ว่า2 ปีที่แล้วที่ติดตามมา
จริงๆแล้วเนี่ยเนาะเนี่ยอย่างน้องนะคะเราอยู่ต่างประเทศก่อนหน้านั้นนะก่อนที่จะได้มาออกรถด้วยกันเนาะเต็งก็อยู่ที่เกาหลีทั้งสองคนทำงานที่เกาหลีนะคะ
จ้ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นนะลูกค้าที่อยู่เกาหลีเนี่ยถ้าบอกว่าอยากจะได้รถเนี่ยอย่าไปคิดว่าตัวเองออกรถไม่ได้
ใช่
นะใช่
ออกได้
ออกได้นะออกง่ายด้วยนะคะ
ใช่
สองท่านนี้นี่กลับมาเนี่ยมาซื้อสดนะคะนี่ก็คือเขามาซื้อสดเลยนะเพราะงั้นอันนี้ก็คือพี่ชื่นชมนะชื่นชมมากเลยว่า
ใช่
เฮ้ยเก็บเงินออมเงินกันแบบมาซื้อสดได้บางคนนี่ก็คือ
ใช่
ไม่มีเงินเก็บขนาดนี้เนาะ
ใช่
เพราะลูกค้าพี่เยอะนะคะลูกค้าที่ไปทำงานต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ อืม
บางคนก็มีเงินเก็บนะแต่ว่ามีมาน้อยนะคะ
อืม
แล้วก็บางคนไม่มีเลยพี่ยังเคยได้ยินลูกค้าของพี่เล่าให้ฟังเหมือนกันว่า
ค่ะ
บางคนเนี่ยไปก็ไม่ได้อะไรเป็นหนี้เป็นสินกลับมาด้วยแต่ตัวเองนะคะกลับมาแล้วได้ซื้อเงินสดเนี่ยแสดงว่าตั้งใจแล้วก็พยายาม
ใช่ ใช่ความตั้งใจของหนูสองคนเนาะ
อ่า จ้ะ
ต้องได้บ้านได้รถอะไร
เออ
กินกินส่วนน้อยเก็บส่วนเยอะ
นี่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 เป็นตัวอย่างที่ดี
ใช่ ประหยัดอดออม
นี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะคะว่าเรากินน้อยๆแล้วก็
เก็บเยอะๆใช่
ออมเก็บเยอะๆนะเพื่อที่จะได้ในสิ่งที่เราอยากจะได้
ใช่
เนาะอุตส่าห์ไปตั้งไกลขนาดนั้นเนาะอุตส่าห์ลงทุนลงแรงไปไกลกันขนาดนั้นนะกลับมามันต้องได้รางวัลอะไรของฉันสิวะมันต้องอย่างนี้
ใช่ อืมใช่ความตั้งใจของเราจะออกรถอยู่แล้วเนาะความตั้งใจอยากได้รถอยู่แล้ว
เนาะ อืม อันนี้ก็คือพอได้คุยกันกับน้องนะคะคุยกันกับน้องเนี่ยวันเดียวแล้วจองพอจองเข้ามานี่ก็ยังงงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมถึงจองง่ายจองได้จังเลยเหมือนเขารู้จักเรามาแล้วก่อนหน้านั้น <laughs> เสียได้จริงๆค่ะน้องเขาได้รู้จักกับแพรวมาก่อนหน้านั้นแล้วจริงๆนะคะและนี่แหละบางคนเนี่ยชอบมองว่าซื้อรถออนไลน์หรือว่าคุยออนไลน์ทางแชทเนี่ยมันจะถูกหลอกไหมหรือว่ามันจะกลัวว่าเซลล์จะเป็นเซลล์จริงไหมนะคะก็นี่เลยนะคะน้องติดตามมา2ปีหลักฐานก็อยู่ตรงนี้นะคะเขาเคยคุยก่อนหน้านั้นแล้วครั้งหนึ่งเนาะเคยทักเข้ามาถามแล้วครั้งหนึ่งจริงๆแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ จ้ะ ใช่ ใช่
Facebook ของแพรวเนี่ยหายไปแล้วนะคะ2ครั้งนะหายไปแล้วนะเขายังอยู่กับแพรวอยู่นะ
ใช่ หายไปแล้วก็ยังหาเจอกันอยู่
ใช่ เออ
พยายามค้นหาเจอ
เออ
บริษัทอีซูซุลำปางค้นหาเจอที่ว่ามีชื่อแพรวอีซูซุอ่ะหนูค้นหาจนเจอ
เออ เออเนี่ยแหละอันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยหากันจนเจอนะนั่นแสดงว่าบุญวาสนาที่จะอยู่ด้วยกันที่จะดูแลกันเนาะ
จ้ะ ค่ะ
โอเคนะคะและนะคะสุดท้ายนี้ก็อยากจะถามว่านะคะถ้าหากว่ามีใครอยากได้รถอีซูซุนะคะ คนรู้จักนะญาติพี่น้องเนี่ยจะแนะนำเขาไปหาใคร
จ้ะ ก็แนะนำมาหาพี่แพรวอีซูซุบริการดี
เออ
คุยกันเอง
อืม
คือว่าไม่ถือเนื้อถือตัวเนี่ยจ้ะพี่แพรวอีซูซุ
อืม นี่นะคะโอเคนะคะนี่แหละนะคะเหตุผลว่าทำไมนะคะถ้าคุณจะซื้อรถอีซูซุสักคันต้องแพรวอีซูซุลำปางนะคะเพราะว่าแพรวคุยกันเองนะคะ
จ้ะ
แล้วพูดได้เลยว่าคุณนะคะปรึกษาได้ทุกเรื่องปรึกษาได้ตลอดนะคะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรเนาะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรปรึกษากันได้นะคะเพราะว่าลูกค้าบางคนก็บอกว่ากลัวไม่กล้าที่จะทักเข้ามาเพราะว่าทักเข้ามาแล้วถ้าไม่ได้ซื้อจริงเนี่ยเดี๋ยวกลัวเซลล์ว่าหรือเซลล์ไม่พอใจนู่นนี่นั่นนะคะแบบนี้จะไม่ได้เกิดขึ้นกับแพรวนะคะและหลักฐานก็อยู่ตรงนี้แหละนะคะน้องเขานะติดตามมาตลอดนะคะคุยทักเข้ามานะคะรอบที่2ก็โอเครอบนี้นะคะก็ได้ออกนะถึงเวลานะคะถึงวันนะคะของเราแล้วนะคะโอเคนะคะพี่ก็ดีใจและยินดีด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่เลือกพี่นะคะขอบคุณนะคะน้องทั้งคู่มากๆเลยขอบคุณมากๆนะคะ
จ้ะ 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 ค่ะ ค่ะเหมือนกันค่ะ
นะโอเคนะคะตัวแพรวเองนะคะแพรวเป็นเซลล์ออนไลน์ 100% ไม่รับลูกค้าหน้าร้านนะคะถ้าอยากจะให้แพรวดูแลนะหรือว่าอยากจะปรึกษาการออกรถใหม่ป้ายแดงนะคะทักหากันได้นะคะบนช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางเลยว่าจะเป็น YouTube Facebook นะคะ Google นะคะ TikTok นะคะคุณทักมาได้เลย search เข้าไปเลยว่าแพรวอีซูซุลำปางนะคะหรือว่าอีซูซุลำปางก็จะเจอแพรวอยู่บนนั้นนะคะทักมาหากันได้ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะและตัวแพรวเองนะคะแพรวเป็นเซลล์นะคะที่ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำ 99% แพรเป็นเซลล์ที่ลูกค้าบอกต่อยอดขายมากกว่า 80% นะคะเป็นลูกค้าบอกต่อทั้งสิ้นทำไมพวกเขากลับมาซื้อซ้ำแล้วซื้อซ้ำอีกทำไมพวกเขากลับมาให้แพรดูแลและบอกต่อคนสำคัญของเขาคนแรกของเขาไม่ให้แพรดูแลนะคุณทักเข้ามาแล้วคุณจะรู้นะคะอย่าลืมนะคะคิดถึงอีซูซุต้องแพรวเด็ดทุกคันดันทุกเก